สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนารวมเซียนที่เด็ดบ่ว่าจะเป็นเลขประกบคู่หรือว่าเลขเด่นครับถือว่า เชื่อถือได้เด้อครับผมแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเห็นผลงานของเพิ่นแล้วครับ เอาคลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวพร้อมนะครับผมพี่ประกายเพิ่นจะ ขอเบรกก่อนครับพี่น้องเนาะสักงวดหนึ่งครับผมแล้วก็แจ้งข่าวอาจารย์เอครับผมเจ๊ปูครับเพิ่นก็ ขอเบรกคือกันครับพี่น้องเนาะขอพักคือกันครับสำหรับแนวทางตัวเลข เซียนครับพี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดให้กันนะครับผมแนวทางตัวเลขที่ว่ามาไม่ว่าจะเป็น พี่ประกายอาจารย์เอเจ๊ปูครับผมครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะถ้าอยากให้ค่าน้ำชากาแฟกับเซียนครับผมก็ติดต่อเก่ามาเชียร์ได้ครับผมที่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับ หรือว่าอา อาจารย์หรือเซียนที่มีแนวทางลาวพัฒนา หรือว่ารัฐบาลไทยแม่นๆเด้อครับผมครับอยากมา นำเสนอตัวเลขครับผมครับก็ติดต่อที่ แอดไลน์เบอร์นี้แหละครับผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม ครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านกับมักตัวเด่นพร้อมเด้อครับผมเพื่อจะมา วินมาประกบครับผมเหมือนกับที่เก่ามาเชียร์ได้ เคยให้พี่น้องเบิ้งครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวประกบกับก้าวมาเชียร์หรือว่าเด่นเดินดี หรือว่าพ่อกระนวลครับผม คนภูเขาสิครับพี่น้องเนาะตัวเด่นของเพิ่นครับที่ว่า รุดยากครับผมครับต้องมีให้เห็นครับพี่น้องในคลิปนี้กับเบิ้งน้ำกันเด้อครับผมเบิ้งไปน้ำกันเก็บเป็นข้อมูลครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้ครับผมนำเชียร์พารวยครับไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมพ่อลาดพร้าวครับผมครับ ว่างันเข้าสูตรที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะเน้นล่างเข้าเจ็ดครับ เข้าเจ็ด ก็มาเชียร์กับประกบวินทั้งให้น้ำกันในนี่แหละครับผมวินกันเอง ครับเคยเข่าครับพี่น้องเนาะวินกันเองเคยเข่างวดนี้ก็เลยวินอีกคือเก่าครับผม มักก็จะคอยจัดเด้อครับพี่น้องวินเป็นข้อมูลเป็นแนวทางให้พี่น้องซี่ ครับ งวดนี้ครับผมลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวครับเด่นสูตรที่หนึ่ง หกกับเจ็ดเน้นล่างเด้อครับผมเน้นล่าง สูตรที่สอง ศูนย์กับสามเน้นบนครับพี่น้องเนาะแต่ว่าประกบคู่แล้วกับบนล่างเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับผม พ่อลาดพร้าวหกศูนย์หกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม ครับ ถ้ามักตัวเด่นของพ่อก็ลอง เอาเพจพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ครับงวดว่างหันไป เข้ากับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับก็บ่ได้เสมอไปเด้อครับพี่น้องครับว่างหันเจ็ดสาม งวดนี้ไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง สูตรเก้ามาเชียร์ครับผมว่างหันเขาที่สาม งวดนี้ได้เจ็ด แปดเก้าครับพี่น้องเนาะเจ็ดแปดเก้าเด้อครับผมว่ากันตามสูตรครับผมเจ็ดแปดเก้า เด่นบนล่างเก้ามาเชียร์ครับผมเจ็ดแปดเก้า ครับ นี่ครับผมสองสำนักว่างหันเข้าเจ็ดสาม ส้นเจ็ด ส้นเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ครับถ้าประกบก็จะเป็นเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดสามครับผมแปดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดสาม เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสาม ครับ ที่มีชนพอก็ที่ว่าประกบในนี่ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามเด้อครับพี่น้องครับ เลขตัวเก่า เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ว่าหันเพิ่นลุดครับพี่น้องเพิ่นลุดไป งวดนี้ได้สองสามสี่ครับผมครับสองสามสี่ เด่นบนล่างครับผม ได้สองสามสี่ครับ งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ครับประกบกับเก่ามาเชียร์ งวดนี้ จะเป็นเจ็ดแปดเก้ากับสองสามสี่ครับผม พ่อกระนวลครับผมพ่อกระนวล ครับ พ่อกระนวล ลาวพัฒนาพ่อกระนวลว่าหันเข้าที่สามเด้อครับผมเข้าที่สาม ครับ เข้าที่สามครับพี่น้องเนาะ นี่ ก็พอลาดพร้าวนี่ก็ได้ครับผมเจ็ดสาม วันนี้เพิ่นได้ยังครับพี่น้อง เพิ่นได้สามกับสี่สูตรหนึ่งครับผมสูตรที่สองได้ศูนย์กับหนึ่งครับพี่น้องเนาะ สูตรที่สองได้ศูนย์กับหนึ่งครับ แล้วก็มีเลขพิเศษให้แปดหกแปดสองเก้าหกเก้าสองแล้วก็ หกหกครับผมครับ นี่ครับ ก็นี้ว่ามุม หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหกศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ครับพี่น้องเนาะหกสามเจ็ดสาม หกสี่เจ็ดสี่ครับ ถ้ามาใส่พอลาดพร้าว ค่อยๆเบิ่งไปครับผม นี่ครับผมเลขติดบนล่างผลบรุษจักเทียเด้อครับผม อาจารย์คนภูเขา วันนี้เพิ่นได้ยังครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างห้ากับหกเน้นหกครับผมมีห้าสองห้าสามหกสาม เน้นหกสองครับผม ครับ เลขติดบนล่างเนี่ยแหละครับผมหกเจ็ดแปดนั่นครับพี่น้องเนาะ แสดงว่าหกกับเจ็ดนี่มาแรงนะครับผม หกเจ็ดแปดครับ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดว่ากันตามข้อมูลนี่ต้องติดตัวหนึ่งครับพี่น้อง ต้องมีตลอดครับผม อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะเจ็ดแปดสามครับผมเด่นเจ็ดกับสาม เจ็ดแปดเจ็ดสี่หกแปดหกสามสองแปดหกสี่สองสามสองสี่ เบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดและสามสาม เน้นเจ็ดแปดหกแปดหกสาม สองแปดสองสามครับผม เด่นของเพิ่นคือเจ็ดกับสามเด้อครับผม ป้าดาครับพี่น้องเนาะครับว่างหันห้าไม่มาครับผม วันนี้เพิ่นเด่นสองครับผม สองกับสี่ป้าดา สองสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเลขวินครับผมสองสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด สองศูนย์สองสี่ สองสองสองเจ็ดศูนย์สี่และเจ็ดสี่ตัวเน้น ตัวร่องเจ็ดศูนย์แปดสองแปดสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสองครับผม เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะห้าศูนย์สองตัวเด่น สี่หนึ่งห้าหกศูนย์สองเอาหกศูนย์หก แปดแปดหกศูนย์ห้าหก สองตัวก็จะมีแปดห้าแปดสอง ศูนย์แปดแปดหกหกสองศูนย์หกเบิ้ลหกหกครับ นี่ครับพี่น้องแคปไว้ครับผม ปิดท้ายครับผมเพิ่นว่าเพิ่นขอแก้มืออีก งวดหนึ่งได้ครับพี่น้องเซียนสี่ตัวครับผม หนึ่งแปดอ่ะหนึ่งแปดสองสี่หนึ่งแปดสองห้า หนึ่งแปดแปดสี่หนึ่งแปดแปดห้า สองตัว ติดไว้น้ำจังน้อยครับผมว่าสองห้าแปดสี่และ แปดห้าครับผม ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับพอแสวงอาจจะเป็นตอนเย็นเด้อครับพี่น้องถ้าเพิ่นว่างจังใดเดี๋ยวก็มาแชร์ติดตามอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อแสวงครับผมคลิปนี้เป็นคลิปร่วมเซียนครับพี่น้องค่อยๆเบิ่งไปเด้อครับผมครับถือว่า เด่นเดินดีแต่ละเซียนครับพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกัน สิบเอ็ด กันยายน หกสิบเจ็ด สวัสดีครับ